สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์เรามีนัดมาเอาเค้กนะคะ เค้กวันเกิดให้คุณแม่สามีนะคะยังไม่เห็นหน้าเค้กเลยนะคะ ว่าเขาตกแต่งยังไง เดี๋ยวถ้าได้เค้กแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดแกนะคะ ที่บ้านพักคนชรานะคะ เราได้นัดห้องไว้แล้วนะคะ จองห้องไว้แล้วนะคะ จะมีญาติญาติๆของเขาทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ไปคือลูกๆชายเขา7คนนะคะ ที่ไปเอ้ย6คนนะคะ ที่ไปแล้วพร้อมภรรยานะคะ จะเป็นกรุ๊ปสามีภรรยานะคะ เดี๋ยวเราถึงสถานที่บ้านพักคนชราแล้ว เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะว่าจะสนุกสนานหรือว่าแกจะมีน้ำตา หรือว่าแกจะจำพวกเราได้ไหมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แกเป็นโรคความจำหลงหลงลืมลืมๆนะคะ ของคนแก่นะคะ 92 ปีแล้วนะคะ ก็บางครั้งก็ลืมชื่อเราบางครั้งแกก็จำชื่อเราได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ บ้านพักคนชราที่แม่ย่าอยู่นะนี่นะคะถึงแล้วครับ
Wheelchair, wheelchair.
นี่ค่ะ
Oh, that's reserved. Reserved.
นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะที่พักนะคะนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆที่พักก็นี่ค่ะใหญ่โตอยู่นะคะนี่ค่ะพอเราหันกล้องไปเงียบเมื่อกี้จุ้งยุ่งยุ่งยุ่งเก้งนะคะ เสียงนกมานี่นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
Got a roller chair.
Happy birthday dear mom.
Get your helper to blow there.
บ้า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 
Go. Keep going. One more.
เฮ้ยกายเดี๋ยวโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว Be careful. <laughs>